สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะครับพบกับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตนะครับงวดนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคพารวยนะครับหวยออมสินประจำ สิบหก สิงหาคม สองพันหกสิบแปด ซึ่งตรงวันเสาร์ขึ้น แรมเจ็ดค่ำครับเดือนเก้าปีมะเส็งครับเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปดูครับ ก่อนอื่นต้องดูงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนนะครับคำนวณในกลุ่มดาวเนี่ยเจ็ดตัวนะฮะเลขนำโชคพารวยจะมีกลุ่มดาวก่อนนะครับเจ็ดตัวถึงจะมีดาวเด่นทีหลังนะครับ ก็เหมือนเลขนำโชคพารวยของหวยรัฐบาลไทยนั่นเองนะครับอ่ากลุ่มดาวนั่นก็คือเจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า แปดและศูนย์นะครับ ทำให้ในกลุ่มดาวเจ็ดตัวนี้มาทั้งเลิกบนและเลิกล่างครบเลยทุกประตูเลยเป็นไง ก็คือเลิกบนคือสาม แปด สามเลิกล่างแปด หนึ่งโดนครบเลยโอ้โหที่สำคัญนะฮะเรามาดูในงวดนี้กันมีดาวอะไรมาฝากกันบ้างมาดูกัน งวดที่ สิบหก สิงหาคมจากการคำนวณดวงดาวดาราศาสตร์โหราศาสตร์ระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวเวลาที่กอง กองหวยออมสินกำลังถ่ายทอดสดนะครับที่ช่อง เอ็ม คอท ณเวลานั้นนะครับในเวลาที่ กำลังจะตักเลขตัวนั้นเวลาตัวนั้นนะพิกัดตรงนั้นนะฮะจึงมีกลุ่มดาวเจ็ดตัวดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ครับ ดาวพุธ ดาวเกต ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดีและดาวจันทร์ นะครับก็คือหนึ่ง สี่ เก้า สาม หก ห้าและสองกลุ่มดาวเจ็ดตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาจับคู่ดาวเสียก่อนแบบไม่ซ้ำทุกคู่นะครับก็คือยำเลขให้เหลือสองตัวไม่ซ้ำนะครับก็ก็คือเลขหนึ่งนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง ห้าและหนึ่ง สองเลขสี่ก็คือสี่ เก้า สี่ สาม สี่ หก สี่ ห้าและสี่ สอง เลขเก้าก็คือเก้า สาม เก้า หก เก้า ห้า เก้า สอง สาม หก สาม ห้า สาม สอง หก ห้า หก สองคู่สุดท้ายคือห้า สองจับแบบทุกคู่ทีนี้เรามากองดาวเด่นนะครับดาวเด่นเนี่ยในกลุ่มดาวให้เลิกเนี่ยครับมองดูแล้วในช่วงเวลานั้นน่ะดาวให้เลิกจะให้เจ็ดกับสี่มาตัวหนึ่งส่วนดาวเด่นพิฆาตอาจารย์มีสอง สาม สี่มาตัวหนึ่ง นะครับ อ่า เจ็ดกับสี่ดาวให้เลิกไปโดนสี่ตัวเดียวนะครับสอง สาม สี่โดนทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ดาวเด่นพิฆาตสวยงามมาก สรุปเลยนะครับงวดนี้หวยออมสิน ดาวเด่นก็คือดาวจันทร์เลขสองดาวอังคารเลขสามครับสองกับสามอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว ถ้าดาวจันทร์เลขสองมาจับคู่ได้สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า สอง สาม สอง หก สอง ห้า นะครับถ้าดาวอังคารจับคู่ได้เป็น สามหนึ่ง สามสี่ สามเก้า สามหก สามห้า และสามสองครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับสามกับสองนี่อยู่ในหมวดสำคัญเลยนะครับดาวตัวนี้นะครับถามว่าสี่ก็มีผลไหมก็มีนะแต่สองกับสามเนี่ยในองศาของดาวเนี่ยดาวจันทร์เลขสองเนี่ยอยู่ยี่สิบหกองศาเลยนะครับส่วนดาวอังคารเลขสามอยู่สิบสององศา นะครับเลขสี่อยู่สิบห้าองศาอาจารย์คือขอตัดสี่ออกไปเหลือสองกับสามดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางครับ ท้ายนี้อาจารย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันต้องบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ